ซิกแซกลงมาสิ มันไต่ลงมาได้อยู่ ป่ะ กี่โป เอ้ย กิน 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 ครับ คาเฟ่ สภาพคาเฟ่
ช่วยกันดึงข้างใน ว้า ใส่ลงบนหน่อยเขาละ
โอ้ อ้วนตุ๊บเลย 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 กินฉี่แรงมาก น้ำยังเต็มอยู่ ดูไหนดูดิ อาหาร ว่าอาหารหมดบ่ขึ้นวะ อาหารมีอยู่